อย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ในการกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Facebook IG ก็มีนะ ไปกดเลย
ครับวันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกครับกับช่องเล่นกับลูกนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น
เล่นอาหารจริงอาหารปลอมกันนะคะ วันนี้นะคะกติกาของคุณแม่ก็จะไม่เหมือนของคนอื่นตรงที่ว่าคนที่เลือก อาหารได้อาหารปลอมนะคะ คนนั้นจะต้องโดนทำโทษด้วย นั่นก็คือการเขียนหน้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ
พี่คิงต้องชนะน้องต้องแพ้ก่อน พี่ต้องชนะน้องต้อง แพ้แล้วพี่ก็ต้องชนะอีกรอบพี่ต้องชนะตลอดแล้วน้องก็จะโดนเขียนหน้า พร้อมแล้ว
ก็ นี่นะคะก็คือเหรียญ5 บาทจะมีนี่เป็นก้อยเนาะ อันนี้เป็นหัว เดี๋ยวคุณแม่จะให้น้องซีนทายว่าน้องซีนจะเอาหัวหรือเอาก้อยนะคะน้องซีนจะเอาหัวหรือเอาก้อย
หัวคือตัว
หัว น้องซีน ถาดไหนน้องซีนถาดไหน
แต่ยิ่งสุดละตรง
ห้ามเปิดนะ
ตรงเนี้ยคือโอละหรือ
อันนี้ของน้องพี่ซีนนะ ของน้องมิซอนเดี๋ยวน้องมิซีนกับน้องมิซอนเปิดพร้อมกันเลยนะ อย่าเพิ่ง เปิดแล้ว ของไม่กรีนได้ของจริงค่ะเป็นอะไรลูกโชว์หน่อยเร็วเป็นอะไรครับ
แฮมเบอร์เกอร์
เนี่ยเป็นอย่างลบ
เหนียวอ่ะ ตัดไม่ออก
น้องมิซอนจะโดนเขียนหน้าแล้วนะคะ พอ เป็นเนาะครั้งที่แล้วน้องซีเป็นคนเลือกใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวครั้งนี้นะคะคุณแม่ให้น้องมิซอนเลือกก่อนน้องมิซอนจะเอาเบอร์1หรือเบอร์2คะ เอาอันนี้หรืออันนี้
อันนี้
เอาอันนี้นะ น้องซอนพี่ซีนหยิบไปพี่ซีนหยิบไปอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเปิดนะรอพร้อมกันนะลูก2 3เปิดเลย
ได้อีกแล้วเหรอ
น้องซอนได้อะไรลูก
กินน้ำมัน
นี่ได้กัมมี่หนอนขอโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์กัมมี่หนอนหน่อยเร็ว กัมมี่หนอนนะคะแบ่งให้น้องมิซอนกินบ้างลูก
น้องบอกอะไรวะ
สงสารเนาะน้องมามัมเร็ว เย้ คนแพ้ต้องโดนลงโทษคนแพ้ต้องโดนลงโทษ น้องซอนไงนะหน่อยลูก ว้าว เดี๋ยวคุณแม่ทำการสลับ
แม่ไม่บอก
แม่ก็ไม่รู้ว่าอันไหนนะครับ คราวนี้ครั้งที่แล้วน้องซันเป็นคนเลือกใช่ไหมครั้งนี้พี่ซีเป็นคนเลือกครับเอาถาดไหนลูก
แป๊บนึงสุ่มก่อน3 2 1
เอาไหน
ต้องพี่เอานี้
เอาอันนี้ น้องเอาอันนี้ พร้อมยัง
เอาแล้ว
เปิดเลย ว้าว มีซันโดนตลอด เอาให้น้องมากเอาให้น้อง ดูหน้าน้องดิอะไรวะโดนตลอด น้องซันหันมาดูกล้องสิลูกโอ้ โอ้ โอ้
เอาไหน
น้องซันเอาทานไหนครับ อันนี้หรืออันนี้คะ อันนี้หรืออันนี้คะ ซาอันนี้นะพี่ซีเลือกอันนั้นยัง ready go เลย go เปิด เย้ น้องซันได้อะไรลูกไหนโชว์สิคะ ไหนโชว์ได้อะไรลูก ได้ gummy bear นะคะ gummy bear jelly bear นะไหนกินโชว์เลยกินโชว์เลยกินโชว์เลย อะไร
พอแล้ว
เดี๋ยวพี่ซีเอามาดูสิลูก นี่ นี่นะคะอย่าแม่สลับก่อนแม่ก็ไม่รู้นะว่าอันไหนเพราะว่าแม่สุ่มๆมานะคะ คราวนี้พี่ซีมาคนเลือกเอาไหนลูก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่
อย่าเอาถือเปิดนะ พี่ซีอันนี้นะ พร้อมยังเปิดเลย ว้านะโอ้ยน้องซีนได้น้องซันได้อะไรลูก พิซซ่าแล้วพี่ซีนได้อะไรครับ
พิซซ่าของกิน
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยอร่อยไหมครับ
อร่อย
นี่พิซซ่าเอาให้น้องอันหนึ่งให้น้องอันหนึ่ง
นี่ค่ะ
คนแพ้ต้องโด
เขียนหน้า
น
จะรู้ว่าต่อเติม
นี่เดี๋ยวคุณแม่หมุนก่อน
มาปิไลดา
คุณแม่ไม่รู้นะว่าอันไหน น้องสอดเอาอันไหนคะลูก เอาถาดนี้นะคะ ready
โก้
<laughs> น้องซอนโดนตลอดเลย <laughs> ไหนน้องซอน
เปรี้ยวอ่ะ
<laughs> เอ้ยสาวเปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวไปเลยอ่ะ
เปรี้ยวอ่ะ <laughs> จริงเหรอ
น้องซันลองกินดูน้องซันชอบกินเปรี้ยวๆ
กินได้ไหมเนี่ย <laughs> นี่นะคะเป็นกัมมี่ไดโนเสาร์คุณแม่ก็ไม่เคยลองนะ
แหละ
อร่อยไหม
ก็นึกว่าสีม่วงเป็นรสองุ่นหนักกว่าเดิมอีก ต้องวาดหนวด
พอแล้วพอแล้วไหนพี่จ้าหันมาดูหน้าสิลูก ว้าว
ขออีกลูก
เอาอีก
เอาอีกเหรอ
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
XO
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องซินน้องมิซอนขอลาไปก่อน
จะไปเอาอีก
จะไปเอาอีกน้องซอนจะเล่นอีกนะคะวันนี้นะคะขอลาไปก่อนเอาไว้เจอกัน
แม่
บ๊ายบายแล้ว
น้องอยากไปดูอ่ะ
ไปดูอะไรลูก
อยากเล่นอีกอ่ะ
อยากเล่นอีก ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
น้องอยากเล่นอ่ะ
น้องอยากเล่นอีกเหรอตายแล้ว บ๊ายบายกันเลยมิซอนบ๊ายบายเร็วลูกบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะ